นี่ป่าแล้วโอ้
สวัสดีนะครับ
แล้วสอง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม
นี่ป่านะนี่ป่าศรีสะเกษ
ว วันนี้บ่าวนิพนธ์
อันนี้ อันนี้ป่าศรีสะเกษนะครั้งแรก
พาเอฟ ซี มาอัปเดตผม
บ่
มีป่าศรีสะเกษ
กับร้านทุเรียนร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังสองพันยี่สิบ
อันนี้ป่ายะลา เนี่ยของยะลา
นะครับผมอันนี้เป็นทุเรียนศรีสะเกษนะครับผม
นี่เป็น เนี่ยสวยเลยสวยเลย
ภูเขาไฟภูเขาไฟ สวยสวยครับ แตะดู
นั่นแหละที่กินได้เลยอันนี้ กินได้เลย
นี่ป่า
นี่สองหก
สองร้อยหกสิบ
สองหกไม่บอกศรีสะเกษ
สองร้อยหกสิบศรีสะเกษโอ้ก็
แมนครับ
ปาด
สวยจะตาย ขนาดกับต้นแป้งออกจากสวนก็ตั้งหลายแล้วคุณพี่ศรีสะเกษอะขายทั่วเลย
หน่วยงามครับ ครับ
เออ
คุณ
ศรีสะเกษ
ไกลบ่
แม่กินมาได้น่ะ
ของดีเมืองศรีสะเกษ
เออ
ราคา
สวยมาขายจ้อยอันนี้ขนาดว่าไกลก็สองห้า
เนาะ เปลือก
อันนี้ของยะลา
สองแปดเลยดิ
นี่คุณแม่ก็ขายให้ลูกค้าลูกค้ามา
ของยะลา
อยู่นะครับเนี่ย แนะนำอยู่
เมืองคนงามศรีสะเกษเจ้า
<laughs> สวย
หน้าเหลือไม่กี่ลูกพี่
เปลือกเปลือกบางๆลูกใดซุกเนี่ยครับ
โลกก็ได้
ลูกใดพ่อกิน
เนี่ยเอาตัวนี้ไปเลยเห็นเห็นหน้าตาเขาเลยเอาทาทาแป้งปากแก้มเรียบร้อยทาปากด้วย
เงินบ่
สวยเลย
ครับ
น้องโทรศัพท์ให้ยังไง เนี่ยสวยสวยสวย
อ้ายเป็นตลกใหญ่ๆแท้
โอ้ยเอาของงามมาให้กินเนาะ
นี่นะครับ นอกของงามของงาม
เอาของขี้ให้มากับประหยัดกิน
ครับ
ฮัลโหล ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ่ะซึ่งนี่ถ้าได้ดูกันบ่เนี่ย
ยังไม่สุกค่ะ เข้าไปแล้วครับ
อืม เนี่ย หนุ่มไหนล่ะครับเนี่ย
อันนี้มันยังพี่ยังแข็งเป็นอย่างนี้ เอาไม้เพิ่ม
ไม้วิเศษ
แข็ง
แข็ง
นี่ลูกนี้พอได้อยู่
อ๋อ ฟังเสียงบุ๊บบุ๊บ
เพราะว่าเปลือกเขาบางไง
อ๋อครับ
เอาลูกไหนคะ
เนาะเปลือกบางจริงศรีสะเกษดู
ครับเรื่องผมเป็นดอกตาเมียอยู่
เนี่ยแข็ง เนี่ย อ่ะ
ตาเมีย
โอ้
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ย ที่อย่างเงินคือมาล่อเมียบัดอย่างนี้คือล่อเมีย
จบเนี่ย
ผู้
อ่ะ ไม่อยากเลยนะไม่เห็นล่อเมียหาเมียเลย
คนจ่ายเงินเดี๋ยว เป็นคนจ่ายตังค์เป็นป่ะครับ
นี่ก็ได้อยู่เออ
เป็นคนจ่ายตังค์
คนน่ารักก็รอเมียอย่างนี้แหละ
ใช่เป็นคนจ่ายตังค์น่ารักนี้แหละ
คนน่ารักอ่ะรอเมียเห็นไหม
ไอ้ยาลานี่สองหาบ่เนี่ย
บ่าวนิพนธ์
ครับ
บ่าวนิพนธ์นะต้องถามเมียไหม
อันนี้สองหา
<laughs> ผมผมซื้อไปเลย
สองหาบ่ ผมไม่ยังเลยยาลาพักได้
อันนี้ของยาลาจ้ะ
คุณแม่ถามว่าบานนิพนธ์ต้อง
พักได้ พักได้มันเป็นหวาน
หวานหวานนำเลย
หวานเยื่อน
สวย
แวะมาได้นะผมพิกัดนะผม ตรงด้านหน้านะผมเป็นแยก แยกเข้าไป ลาดกระบังนะผมแถวนี้ผมลาดกระบัง เส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไป
ตลาดน้อง
มาจากยะลาตลาด
เจ้าคุณทหารนะครับ มุ่งหน้าไปเจ้าคุณทหาร
เพราะยะลาเขาเอาปืนเลย
เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น
เอาปืนมาเตี้ย
เจ้าคุณทหาร
ระเบิดใจเท่าไหร่ ไปได้ออกไม่ได้
ทุเรียนสวยๆเลยนะครับ มีทุกวันนะผมกับร้านนี้นะครับ
ไม่ได้ค่าละ ออกได้
ร้านทุเรียนใหญ่ลาดกระบังสองพันยี่สิบนะเข้าไปที่แฟนเพจนะผมก็สามารถ
ไปได้ออกไม่ได้นั่นเลย สวนตรงนี้
เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผม
แล้วลูกเรือ
ส่งในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ วันนี้มี มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งภูเขาไฟ ยะลา ป่าละอูเนี่ย
นี่นี่นี่ได้ได้ของเราข้างในได้อยู่
อืม
มีแล้วลูกเดียวได้หรือเปล่า
ป่าละอูมันก็จะ
อันนั้นก็ทำ
อันนี้นิดนึง ลูกใหญ่ๆ
นี้ไปบอกเองก็ได้เดี๋ยวได้ลูกนี้
ครับ
กิโลเป็นสิบโลไม่รู้เนี่ย
<coughs>
สาระอูเท่าไหร่สาระอู
สามร้อยสามบาทเอง
ตัวสามร้อย
โอ้ยสามบาท
สามโลห้า
อันห้า
อ่าแม่ก็ไอ้ที่ตะเกียบมาเนี่ย
แม่นครับ
ใกล้ๆนี่นี่นะ
แม่มัน
ถ้ามีไปนี่ด้วย
เอา โอ้ยจังหวะ
ตัวคนขาย
โอ้ยบางแรงว่ะ
โอ้ย
โอ้ยอะไรที่เราปลูกไม่ได้น่ะจะโอ้ยหลายกินพอได้น่ะนะ
สวยมาดูลูกนี้ ลูกนี้คุณแม่ก็บอกว่าพอกินแล้ว
หาร้อย
รอเมีย รอเมียรอเมียรอเมีย
อ่า
มามามาตัดสินใจให้แกหน่อย
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
เอาเป็นแพ็คก็ได้ แพ็คก็ได้ เอาเอามาซื้อไปบนโต๊ะจะไปถามดู
แบบเป็นแพ็ค มี
แพ็คไว้แกจ่ายได้เยอะ
มาเลย ตอนนี้คนก็ทยอยเลิกงานนะครับผม รถก็จะเยอะๆนิดนึงนะครับช่วงนี้
ราคาจอดอยู่
มาเลยมาเลยครับเปิดร้านแล้วเปิดร้านแล้ว นะครับ